โอ้
โอ้
ย
ไอ้เหี้ยดูภาพก่อน Let's go
Bad Parenting Story one Mister Red Face ที่โคตรน่ากลัว
เริ่มดังขึ้นวะ เพิ่งรู้นะเพลงนี้มันของเกมเนี่ย
เพลง แม่ฮะกลับมาช้าจังเลย โถลูกแม่ก็วุ่นอยู่กับงาน เห็นใจแม่หน่อยไม่ได้หรือไง แต่วันนี้วันเกิดผมนะ โอ้เออแม่ก็รู้อยู่แล้วว่าวันมาเป็นวันนี้ ถ้างั้นของขวัญผมล่ะ
เกาหัว อุ้ยใครน่ะ
เออ ลูกได้ยินเรื่องคุณหน้าแดงไหม พอถึงวันเกิดของเด็กดีคุณหน้าแดงจะเอาของขวัญมาให้ในตอนที่เด็กดีนอนหลับอยู่จริงเหรอฮะ จริงสิ ถ้าลูกอยากได้ของขวัญบ้างลูกต้องไปเข้านอนเลยนะ งั้นผมไปนอนเลยนะแม่
อุ้ย
เอาเถอะเดี๋ยวแต่งเรื่องหลอกเด็กอยู่แล้วนะคุณ กี่ครั้งแล้วที่กลับบ้านมาช้าขนาดนี้ ก็ฉันทำงานอยู่ กะ ฉันเลิกดึกนี่
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เด้อแหละ คิดว่าฉันโง่มากหรือไง
โอ้ยเหี้ยแม่มึงตาย
เฮ้ยไอเด็กเวรกลับเข้าห้องไป
อุ้ย
อย่ามายืน
ทำไมพ่อพูดอย่างนี้วะ
ฟังอยู่ตรงนี้ผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน ฮะ
เฮ้ยเดินตรงกลางเลยไม่ต้องเดินชิดมุมหรอกไม่น่ากลัวหรอกมั้ง ไม่ต้องวิ่งเองเหรอ
นอน เย้ยน่ากลัว
อีขนลุกเว้ย
เสียงเพลง
น่ากลัว
รู้เพลงดิ อุ้ยเฮีย
เดี๋ยวเสียงฟ้าผ่าตกใจหมด
อุ้ยใครเดินอ่ะ คุณหน้าแดงแน่เลย ไหนของขวัญผมล่ะ แบก เยี่ยมมาเลยมาเลยเพื่อนเพื่อนมาเร็ว
เออ พ่อมันเหรอ
เพราะไม่คุณหน้าแดง
โอ้ย
เฮ้ย
ถือโป่งด้วย อยากหน้าไปโอ้ยตัวแดง
หน้าแดง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย
เลย อ้าว เช้าแล้ว <laughs> อะไรอ่ะ นี่มันของขวัญจากคุณหน้าแดงเหรอ จริงปะเนี่ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
สวัสดีฉันชื่อรอน เดี๋ยวนี่นายพูดได้ด้วยเหรอ แง่อยู่แล้ว เพราะฉันสร้างมาจากเวทมนต์เลยนะ ขนาดรูปร่างหน้าตายังเหมือนผมเดะเลย ใช่แล้ว นายท่านสร้างฉันมาเพื่อนายโดยเฉพาะ แต่คอนายดูเอียงจัง ไม่เป็นไรหรอก บางครั้งนายท่านก็มีผิดพลาด ถ้าให้เทียบกับตุ๊กตาตัวอื่นแล้ว นี่ถือว่าเป็นแค่ตำหนิเล็กน้อย สิ่งที่สำคัญกว่านั้น ต่อจากนี้ฉันจะเป็นเพื่อนซี้ของนายนะ ฟังดูสุดยอดไปเลย อยากเล่นอะไรด้วยกันไหม อืม นายท่านเก็บของเล่นของฉันไว้ในตู้เสื้อผ้า ช่วยไปเอามาให้หน่อยได้ไหม อุ๊ย
โอ้ย
ตู้เสื้อผ้ายังไม่เปิดออกอีกเหรอ มาเปิดอีกครั้งได้ไหม ผมพยายามเต็มที่แล้วยังไงก็เปิดไม่ออก มีอีกอย่างอื่น มีอย่างอื่นที่อยากให้ผมทำไหม ฉันชักหิวแล้วสิ ในตุ๊กตากินข้าวได้ด้วยเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น นายจะเป็นคนกินต่างหาก และฉันสามารถรับรู้ที่นายกินได้
อุ้ย
นายท่านเชื่อมประสาทสัมผัส และอารมณ์ความรู้สึกของนายเข้ากับฉันแล้ว ฉันจะได้เข้าใจนายได้ง่ายมากขึ้น ว้าว นั่นมันจริงไปเลย เปิดอะไรอ่ะ
อี เปิดตู้เย็นบ่อุ้ย
เจ้าขี้เศร้าลูกกำลังอ่านจดหมายนี้ตอนบ่ายโมงอยู่ใช่ไหม แม่เตรียมของที่ลูกชอบไว้ในตู้เย็นแล้ว อย่าลืมมา อย่าลืมอุ่นและก่อนกินด้วยล่ะ ครั้งนี้แม่เห็นลูกเริ่มไม่ค่อยจะกินข้าว ลูกก็รู้ว่าแม่ไม่ค่อยจะมีเวลาอยู่บ้านเท่าไหร่ เพราะงั้นหัดดูแลตัวเองแล้วเลิกทำให้แม่กังวลสักที แล้วก็นะลูกอย่าลืมกินยาหลังอาหารด้วย จากแม่
เกมเยอะเลย
อุ้ย
อุ้ย <chuckles> เอาของจากตู้เย็นก่อนบ่ แล้วไปอบ อุ้ย เออไม่มีจริงดิ อุ้ยเสียวอ่ะ
กิน
เอาตุ๊กตาไว้เอ้ย
นั่นของที่นายชอบเหรอ นายอยากเห็นฉันไล่คาถาเจ๋งๆไหม อืม อยากสิ งั้นฉันจะทำให้อาหารจานนี้ไม่มีวันหมด ทุกครั้งที่นายกินเสร็จ อาหารจานนี้จะกลับไปเต็มเหมือนเดิม ลอยเฉยโอ้ย
กลับใหม่ เย้เย้
ว้าว สุดยอดไปเลย แล้วทำอะไรได้อีกบ้างเหรอ เอาเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เหี้ยขวดแตกไหมเนี่ย อ้าว
เฮ้ย
อะไรวะ โชว์เหรอ โชว์พลังเหรอ โอ้ย
เฮ้ยเฮีย
โอ้ ย ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย ไอ้สัส
แก้วแตก
ไอ้เหี้ยกูตกใจจริงเมื่อกี้นะ
เฮีย เอ๊ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่รู้สิ แย่แล้วขวดมันพ่อต้องหวดผมแน่ๆเลย หวังว่าพ่อคงจะหลับอยู่นะ พ่อนายเหรอ
ไอ้เหี้ยตกใจจริง
ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับจุดรู้พ่อนายไปแล้ว ว่ายังไงนะ มึงมานี่เลย มึงมานี่
<chuckles>
เก็บไม่ได้ด้วย ต้องไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่แต่ไม่แต่ไม่กูตกใจกูแค่ไหล่กูเจ็บเลยไอ้เหี้ย
กลับกลับเข้าห้อง กลับเข้าห้องก่อน ปิดประตู ทำไงต่ออ่ะ โอ้ย
ว้าว
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
มาไงอ่ะ พ่อผมอยู่ไหน
ตา ตามันแดงเหรอ ก็อย่างที่บอก
อย่างที่ นายท่านจับตัวพ่อนายไป ทำไมล่ะ เพราะว่าพ่อนายเป็นคนไม่ดีไง ทั้งที่ชอบตบตีและตะคอกใส่
ใช่
พ่อแม่แบบนั้น
ต้อง
พ่อแม่แบบนั้นถูกนายท่านจับตัวไปเพื่อปกป้องเด็กๆแบบนาย แต่ว่า แบบนี้มันทำเกินไปแล้ว พ่อผมไม่สมควรที่จะโดนแบบนั้น ก็พ่อนายเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่สักหน่อย ขอร้องละปลดปล่อยพ่อผมไปเถอะ ก็ได้ก็ได้ แต่นายท่านฉันไม่ชอบใจแน่ จากนี้ จากที่นี่ไปที่พ่อนายถูกจับไปถือว่า ค่อนข้างไกล ถ้าอยากไปช่วยให้ทันเวลาต้องใช้ทางลัด บอกทางผมที
โอ้โห
ทางลัดคือต้องเข้าผ่านตู้เสื้อผ้าของนาย
ชิบหายละ
นี่เหรอ
ตู้เสื้อผ้าห้องนั้นเปล่า ชิบหายกูต้องโดนอะไรแน่เลยวะ
ยังเปิดไม่ได้อีกเหรอ แย่จังแฮะ
ไอ้นี่มันมั่วเปล่าวะ
ถ้างั้นต้องใช้ตู้เสื้อผ้าของพ่อนายแทนแล้ว
โอ้โหเดินวนไปมาทำไมวะ เอ๊ะ
ตู้เสื้อผ้าพวกนี้จะทำหน้าที่เหมือนประตูมิติ มันสามารถพานายไปไหนก็ได้
ว้าว
รวมถึงที่ที่พ่อถูกจับไป ลองใช้ดูสิ มึงคิดว่ามันเป็นเป็นประตูโดราเอมอนเหรอวะไอ้เหี้ย ไหนดูหน่อยดิ
โอ้ย เข้าไปเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ โอ้ ลืมไปเลย ก่อนที่จะใช้งานทางลัดนี้มีสองสามขั้นตอนที่ต้องทำก่อน เอาวิทยุพ่อนายมาวางตรงหน้าประตูเสื้อผ้า วิธีนี้เหมือนกับปุ่มลิฟต์ก่อนอื่นต้องเลือกคลื่นความถี่ ถ้าเลือกคลื่นความถี่ต้องถูกประตูมิติพา จะพานายไปยังสถานที่ที่ต้องการได้
อุ้ยเสียงคนน่ากลัว
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเข้าไปก่อน
ดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช่นะ มาลองดูอีกครั้งกันเถอะ
คุยตกใจหมดเลยกูว่าไอ้ต้องมีตัวเหี้ยมา
ปิด เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันคิดว่าน่าจะใช่แล้วล่ะ เดินเข้าไปเลย เดี๋ยวฉันจะอยู่เฝ้าบ้านนายให้เอง โอ้
โอ้โห
เว้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
แมว ว่าไง ผมกำลังตามหาพ่ออยู่ ขอลักษณะ พ่อของผมชื่อว่าบูธ รอสักครู่
กลัวเลยเหรอ
ที่นี่มันชื่อ ที่นี่มีคนชื่อบูธอยู่หลายคน มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหม บูธคนนี้เป็นบูธดีหรือไม่ดี คือพ่อของผมเป็นคนขี้โมโหนิดหน่อย บูธไม่ดีสินะ งั้นขอดูก่อน ที่นี่ยังบูธมีไม่ดีอยู่หลายคน ช่วยบอกให้เจาะจงมากกว่านี้หน่อย เขาทำอะไรอีก พ่อผมชอบตะคอก รายละเอียดยังไม่พอ บางครั้งเขาตีผมและตบด้วย แล้วไงต่อ มีแค่นั้นฮะ ประตูอยู่ข้างหลังนาย
เหี้ยโอ้ย
อะไร
โอ้ยเหี้ย
ตกใจน้อยเฮีย
ก็ตกใจอ่ะไอ้เหี้ยกูดูเหี้ยเนี่ย
แฮ่ ฮ่าฮ่าทำเอาตกใจเลยละสิ พวกนายคือใครกันอะเราคือกลุ่มเด็กที่กำลังตามหาพ่อแม่ตัวเองอยู่เหมือนกันกับนาย ตอนนี้พวกเราว่าจะอยู่ที่นี่สักหน่อย อยากมาร่วมวงด้วยกันไหม ขอโทษทีแต่ว่าผมกำลังรีบอยู่ โอเค งั้นไว้เจอกันนะ ตกใจตายเลยโง่
ถ้าเตะได้กูเตะแม่งเลยไอ้เหี้ย
โก้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
พ่อ พ่อ ได้โปรดหยุดลงโทษฉัน พ่อนี่ผมเอง ได้โปรดหยุดลงโทษฉัน นี่เขากำลังทำอะไรกับพ่อลงไปเนี่ย รีบกลับบ้านกันเถอะ ไม่งั้นคุณหน้าแดงจะมาจับตัวพวกเราไปทั้งคู่
ได้โปรดหยุดลงโทษฉัน <laughs> หายละ งั้นหาสำรวจเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
คาถา เฮ้ย
หาละ กูดูยี่โคตรน่ากลัวเลย คุยเอาซะกูตกใจอีกแกไอ้เหี้ย
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย แม่ แม่อย่าทำอย่างนี้แม่แม่อย่าทำแบบนี้
โคตรน่า โอ้โหเริ่มน่ากลัวแล้วจ้ะ ก็จะเอียงคอหำโอ้โห
นี่ลูกกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าทำไมไปซ่อนที่ทำไมไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าแบบนั้น คุณหน้าแดงจับตัวพ่อไปแล้ว
หึ
โอ้ แบบนั้นก็ดีแล้วนี่ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คือว่าเรื่องแบบ คือว่าเรื่องมันยาวให้ผมอธิบาย แล้วตุ๊กตารอนของลูกเป็นยังไงบ้าง มันโอเคดีอยู่หรือเปล่า ตุ๊กตา แม่รู้เรื่องตุ๊กตาด้วยเหรอ รู้สิ เพราะวันนี้ลูกยังไม่ได้กินยาของตัวเองเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกเห็นภาพหลอนพวกนั้น แต่ละเรื่องที่ลูกเล่ามาจะไม่เหมือนกันตลอด แต่มีสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเจ้าตุ๊กตาตองตองนั้น ลูกจำเรื่องที่เล่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยเหรอ จำไม่ได้เลยฮะ ฮ่า แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไรอยู่ ไปนอนเถอะ นี่ก็เที่ยงคืนแล้ว โอ้ ขอโทษครับ
ที่โคตรน่ากลัวเกมที่นี่ไม่โคตรน่ากลัว
โอ้ย
ภาพ
โอ้ย
โอ้ my god โอ้หน้าแดง
โอ้ย
โอ้ โอ้ เป็นไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ เอ้า
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
ลูกโอเคดีหรือเปล่า
เกมโคตรน่ากลัวอุ้ย
อุ้ย
เชี่ย โอ้แม่มันก็น่ากลัวชิบหาย
ตอนนี้รู้สึกดีบ้างหรือยัง ฮะ แม่ คือว่าคุณน่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ขอลางานมาดูแลลูกที่บ้าน จริงเหรอฮะ สัญญานะแม่ แม่สัญญา ตอนนี้ลูกหลับไปก่อนนะค่ะแม่
เอ้ย ไม่เอานะ
เอ้า
เออ
แม่ โถแม่ผิดสัญญาอีกแล้ว ที่แม่ แม่เหลี่ยม แม่บิด
เออบีคมคม
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ว้าว
โดนคุณหน้าแดงต่อยแน่เลยเฮีย
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ขนาดต่อยต่อยเด็กเหรอไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นกับนายน่ะ นายท่านอัดฉันจะน่วมเลย ว่าละ เขาไม่ค่อยชอบใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานสักเท่าไหร่ ผมขอโทษ มันเป็นความผิดของผมเอง จะว่าไปเห็นแม่ของผมไหม นายท่านจับตัวแม่ของนายไปอีกแล้ว
นี่ จับหมดเลยไง
ว่ายังไงนะ เพิ่งจับตัวไปเมื่อกี้เอง ขอโทษจริงๆที่ฉันหยุดเขาเอาไว้ไม่ได้ นายควรที่จะ นายควรจะหนีไปให้ไกล เพราะอีกไม่นานเขาก็จะตามมาเอาตัวนายไปด้วย
ชิบหายแล้ว
ผมจะไม่หนี ผมจะไปช่วยพ่อกับแม่ จะช่วยยังไง ไม่เห็นที่นายท่านทำกับฉันหรือไง ดูดิบร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กระถา
คาถา
เฮ้ยตกใจเลย
ผมเจอสิ่งนี้อยู่ในห้องขังของพ่อ ผมคิดว่าน่าจะเอามาใช้จัดการเขาได้นะ นั่นมันคาถาปราบคุณหน้าแดง
โอ้ย
เร็วเข้า รีบเข้าตู้เสื้อผ้าไปที่ที่แม่นายถูกจับตัวไป ตู้ไหนอะตู้นี้เหรอ Let's go ตัวเดินมาใครอะโอ้ไม่มีไฟเลยบรู
หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยกูไม่กลัวหรอกกูกูโคตรกลัวนะเนี่ย
รีบโยนคาถาเข้าไปในนั้น แล้วถอยไปที่กำบัง
โยนไง
เฮ้ย มึงใครเนี่ย ไอเด็ก
รถอยู่หลังรถตุ้มเออจำสแกร์ชัวร์
เฮ้ย เสียงใครเดินอะ
อุ้ยเชี่ยปิดตา
เฮ้ย คุณหน้าแดง
โอ้ยมันเดินออกมาแล้วเอ้า
มันเดินเข้าไป
ไปทำไมวะ
อ้าว
โอ้ยระเบิดเลยเอ้ยไม่ตายก็เจ็บอ่ะ
ไปไหนอะเอาที่เดิมเหรอ
อีเอ้าแค่เนี้ย
เฮ้ย
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นกับนายน่ะ นายท่านของฉันถูกปราบแล้ว เวทมนต์ที่เขาไล่ใส่ฉันก็กำลังกำลังจะหายไป นี่นายกำลังจะหายไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องห่วง ฉันต้องการให้เป็นแบบนี้ นายควรออกไปเจอพ่อแม่ของนายนะ พ่อแม่มาแล้วเหรอ ว้าวคิดถึง
โอ้ยกลับมาทะเลาะกันอีกแล้ว
พ่อแม่ พ่อกับแม่เป็นอิสระแล้ว โอ้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
คุณแอบมีชู้ใช่ไหม ก็บอกแล้วไงว่ายุ่งกับงาน
โอ้ย
โกหก คุณทิ้งครอบครัวของเราไปหาผู้ชายคนอื่น ไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือไง ที่โกหกลูกตัวเอง และคุณล่ะ คิดว่าดีไปกว่าฉันหรือไง เป็นแค่พวกเกาะเมียกินแท้ๆ นี่พ่อภาษาอะไรเนี่ย ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ฉันยังดีกว่าที่ทำงานหาเงินเข้าบ้านมาเลี้ยงดูลูกตัวเอง และถ้านายยังคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงสัมส่อนคืออะไรวะ
แบบพวกมีชู้อ่ะมีผู้ชายอ่ะ
คุณคิดคุณก็เป็นพวกที่ดำดมมากกว่านั้น
ไอ้สัส
ลองพูดดูอีกรอบสิ พอกันทีเรามาหย่ากันดีกว่า
ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ฉันก็คุณต้องย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ ถ้าคุณยังเสนอหน้ามาอยู่ที่นี่ฉันก็จะพาลูกย้ายออกไปด้วย หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ เอ้า
ชิบหายแล้ว อ้าว
โอ้ย
แล้วพ่อมันอยู่ไหนอะ
ภาพคุ้นๆมึงจำได้ไหม
จำได้
เนี่ย
นั่นไง กูว่าต้องโดนไอ้นั่นอีกแล้วแน่ ตัวแดง ไม่แน่อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ คือจะตัวปิดตาเลย
เฮ้ย
หาย ชิบหายแล้ว
เลดเฟสฉันจะไม่ยอมกับเรื่องนี้ โอ้ย
โอ้ย
เดินไม่ได้
เหี้ย โอ้ย ชิบหายแล้ว
ไปไหนอะไปห้องกูอะ โอ้ย มึงทำอะไรอะมึงทำอะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ มันจะฆ่าเด็กเหรอ
โอ้ย ไม่ฆ่าเด็กไอ้เหี้ยไม่ฆ่ากู
ฆ่ากูแล้วแล้วตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่อ่ะเป็นวิญญาณเหรอ
เอ้า ไม่ไม่ไม่ มันไม่ใช่ความจริง รอนฉันเสียใจด้วยจริงๆดูเสื้อผ้าของนายตอนนี้น่าจะเปิดได้แล้ว
อ๋อมันฆ่าตุ๊กตา ใช่ป่าวะ
ตุ๊กตากระเชียแล้วเรา
เออว่ะ
นี่มันผมเหรอ
เออว่ะ
ทำไมผมถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน นายรู้อยู่แล้ว เพราะว่าฉันคือส่วนที่รู้ของนาย นายพยายามปฏิเสธเรื่องนี้มาตลอดและยังสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อทำให้รู้สึกดีขึ้นต่อพ่อแม่และตัวเอง ส่วนฉันก็เป็นคนที่หาทางให้นายมาเจอความจริง ฉันพยายามช่วยด้วยวิธีต่างๆที่จะทำให้นายยอมรับความจริงได้อย่างง่ายดายและมาหลายครั้งแล้ว ลองทายดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ฉันพลาด ติ๊กตอกตุ้ม ความทรงจำทั้งหมด สูญหายไปและนายก็กลับไปยังจุดเริ่มต้นอีกครั้ง ในคืนที่พ่อฆ่านาย ผมตายมานานแล้วเท่าไหร่แล้ว สิบสี่วัน
สี่วันไม่เพิ่งรู้ตัว
เป็นไปไม่ได้ที่จะนานขนาดนั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ผม พ่อของนายตอนนี้กำลังหลบซ่อนอยู่ในห้องพักถูกๆ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้ย
ใครอะ พ่อ
โอ้ย
เฮ้ย กูนี่ว่ะ
โอ้
พ่อกลับบ้านไปกับผมนะ
โอ้เย่เบบี้โอ้เย่มึงจะเดินมาทำเคี้ยตรงนี้เอ้า
เรียบร้อยพ่อ
อืม
แล้วแม่ของผมล่ะ แม่ยังเห็นผมอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วพ่อแม่ของนายชอบกลับมาช่วงดึก แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวัน ลูก
ร้องไห้เลยโคตรน่ากลัวครอบครัวไอ้เหี้ยน่ะใครวะเนี่ย
ใครอะ
กูกินเกาลัดไปเนี่ยตำรวจเป็นอย่างนี้เหรอ
ตำรวจ พอจะมีเบาะแสเกี่ยวกับกับที่ซ่อนตัวของสามีหรือเปล่าครับ
เอ็นหัวเอว
คุณผู้หญิงคุณทำของร่วงน่ะ เฮ้ย
โอ้ย
คาถา
คาถา
นั่นมันคืออะไรเหรอครับ
ละ
นี่มันบัตรห้องพัก แต่ฉันคิดว่าไม่ใช่ของฉัน
กูว่าคาถา
ของพ่อไง ใช่ปะ
เออ
ตอนที่เราโยนเข้ามาไงใช่ปะจำได้ปะ
น่าจะใช่มันคือแบบคาถาไม่ใช่เหรอ
เออ
ที่เราโยนไปอะเกมมันเหี้ยอ้าวเสียงเพลง
อ้าว Killer Father พ่อถูกจับแล้ว ลูก
จบแล้วเหรอ
ไม่รู้
จริงดิแต่น่ากลัวนะ
อ่านไง
ใช่เราเป็นวิญญาณใช่เราเป็นวิญญาณ
โอ้โอ้ย
ใครอะติคินอะไรอีกแล้วเหรอเอ้ย
หรือว่าไอเด็กพวกนี้มันโดนฆ่าวะใช่ปะ
เออ
ใช่วะ
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ย
อืมเอ๊ะตัวตัวนั้นน่าจะโดนแบบอยู่ในตู้อยู่ในตู้เสื้อผ้าแบบหายใจไม่ออกเฮ้ยเกมก็ดีนะ
The end.
เชี่ยนั่นแหละทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้า